อนิจจังสังขารสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณสังขารสิ้นบ่เหลืออยู่ ฤดูกาลบุญห่อข้าวท่านโยมเจ้าเพิ่นปล่อยมา เมื่อถือเอาตะกามาคอยอยู่แต่ตี 3ถึงยามเดือนสิบเพลงเพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน มายืนเบิ้นคอยท่าในอารามจนแก้ง มาคอยฝูงญาติพี่น้องสิเอาเขามาส่งทาน
สาธุ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีได้โปรดข้า
ตั้งกะมานั่งท่าถือกะตามาคอยเอา
บุญข้าวสากบุญเดือนสิบบุญ ข้าวเจ็ดหาหก
เห็นเขามา
ประดับฟ้า
ลังไหล
ให้เจ้าบุญมีสปัญญาสามารถสร้างสม
กัน เลือ
สมสกุลธรรมเจ้ากรรมนายเวรโหสิเลือเกิดมามีศีลมี
บัดลูกโตบ่เห็นหน้า มาทำทานส่งเขาแม่ ตากะซองเลียวแล มองหาใส กะมิดจอยลูกสาวคอยสร้างบ่อมา ทั้งลูกชายแม่กะทาบ่มาส่งโอดอาน บ่สงสารแม่บ่คำนึก บ่คิดน้ำแม่บ่ เท่า ดวงวิญญาณได้นางให้ ทั้งเหลือใจ อยู่กลาง เด้อ ยืนวนหา ลูกหน่อยบูตาคอยสร้างบ่อมา บ่สนใจแม่เลยล่ะปีหนึ่งมีวันเดียวมันดาเจ้ามาขอแบ่ง เจ้าบ่ทาน แม่บ่ได้สิคืนบ้านดอกเป่าแปง ทั้งหิวโหยยากแค้น
ให้ถ่ายคลิป
ลูกแม่บ่ทันหา
<laughs> เอาวานเลย
บ่สงสารมันดาหมู่เพิ่นมาเพิ่นยัง
ครับ บรรยากาศย้ายเขาสาก
ได้
เด้อ
ลูกเพิ่นเอามาให้ได้ถือมือเต็ม
เอาไปใส่หน้าตัวนี้ เออ
กะตา บัดลูกเพิ่นก็ยังมา